ยูโรยศวรรธน์ไม่ธรรมดาจริงๆ เรียกได้ว่าฮอตมากสำหรับพระเอกหนุ่มรูปหล่อที่กำลังมาแรงล่าสุด ถ้าเมื่อก่อนพูดชื่ออาจจะไม่มีคนรู้จัก แต่ตอนนี้เขาดังใหญ่แล้วบอกปุ๊บรู้จักปั๊บ เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่เคยมีรายได้ถล่มทลายจากการไลฟ์ผ่าน TikTok สำหรับยูโรยศวรรธน์ทวาปี จนตอนนั้นได้ตำแหน่งเจ้าพ่อไลฟ์สด ซึ่งได้เจอพระเอกหนุ่มหน้าหล่อใสที่มาเดินสายโปรโมทละครเรื่องใหม่ล่าสุด ที่เจ้าตัวเล่นอย่างเรื่องเข็มซ่อนปลาย จึงไม่พลาดที่จะคุยถึงเรื่องราวที่ได้จากการไลฟ์สดผ่าน TikTok ซึ่งพระเอกหนุ่มก็เผยถึงรายได้ในการไลฟ์ให้ฟังว่า เวลาไลฟ์ TikTok ก็จะได้ของขวัญจากแฟนๆ ผมเคยได้เงินหลักแสนจากการไลฟ์ผ่าน TikTok ตอนนั้นได้เดือนละ สามถึงสี่ หมื่น ไลฟ์ธรรมดาหนึ่งชั่วโมงก็ร้องเพลงบ้าง คุยกับแฟนๆก็สนุกดี เขาก็ส่งของขวัญมาให้ ผมเคยได้ปราสาทด้วย ที่เขาบอกว่ามีมูลค่าเยอะสุด แต่ผมไม่รู้เลยว่าคิดเป็นเงินได้เท่าไหร่ ตอนที่ไลฟ์ช่วงนั้นผมสนุกนะ ตอนนั้นละครยังไม่เปิดกล้อง ก็มีเวลาไลฟ์ แต่ตอนนี้ผมต้องทำงานถ่ายละครก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ร้องเพลง entertain แฟนๆ ร้องเป็น สิบยี่สิบ เพลงคนเดียวในหนึ่งชั่วโมง มันเหนื่อยมาก ทำให้ไม่มีพลังไปทำงานในวันรุ่งขึ้น ก็เลยเบาๆลง แฟนๆ ก็เรียกร้องให้กลับมาไลฟ์บ้าง เมื่อวันก่อนเพิ่งไลฟ์ไป ก็ได้ของขวัญมาเยอะเลย ตอนแรกที่ผมไลฟ์ ผมไม่รู้นะว่าจะมีรายได้จากตรงนี้ เพราะเขาส่งของขวัญมาให้ เงินก็จะไปเข้าบัญชีเราเลย โอนเข้าพร้อมเพย์ ช่วงละครพีคๆวันหนึ่งก็ได้หลายหมื่นอยู่ในชั่วโมงกว่าๆ ผมไลฟ์อยู่เดือนสองเดือนได้เดือนละหลักแสนครับ